โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาเทพอามร์เมอร์เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่อาร์มอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับในเรื่องของ status ที่พี่อาร์มใช้เนาะแล้วก็ในส่วนของสมุดนะครับ skill ที่ใช้นะครับว่าใช้เพราะอะไรมีความสามารถอะไรมั่งนะครับจำเป็นอะไรที่ต้องใช้แบบนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเสียงแหบนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เป็นไข้นะจริงๆว่าจะหยุดก่อนนะแต่ว่าเพื่อนๆทักเข้ามาขอจำนวนมากเนาะก็เลยแอบต้องทำคลิปมาให้นะครับวันนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยเนาะมาพูดถึงเรื่อง skill แล้วก็ status นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับ skill แรกนะครับเขาก็จะบอกเลยประมาณนี้นะ ที่เราจะใช้นะครับนี่คือเป็น skill ที่พี่อาร์มใช้อยู่นะครับในส่วนของดาบเวทนะครับวงเล็บนะดาบเวทนะครับ เนี่ย ในส่วนของ skill หลักนะครับทั้ง5 skill ตรงเนี้ยพี่อาร์มใช้5 skill ปกติเลยนะถ้านับดีๆเขาก็จะนับประมาณ4 skill เนาะแล้วก็จะมีไอตัววงใต้เท้า1อย่าง1 skill ใช่ไหมอันนี้คือเขาไม่ได้นับเข้าไปใน skill เนาะอะไรประมาณนั้น ก่อนอื่นเลยครับมันก็จะมีเพียงแค่4 skill เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ skill ดาบศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะครับอยู่ข้างล่างเนาะก็จะมีหลายช่อง skill เนาะหลายช่องความสามารถอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะไปอธิบายนะครับว่าทำไมพี่อาร์มถึงใช้ skill แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูตั้งแต่ skill แรกเลยนะครับจน skill สุดท้ายที่พี่อาร์มมีเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพาไปเนาะอันนี้ก็คือเราหาได้นะครับจากร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ในส่วนของการล่าบอสนะฮะแต่ต้องบอกว่ามัน drop ยากจะจัดเลยนะ พี่อาร์มเคยไปหลายรอบแล้ว drop ยากจัดเลยนะ สำหรับคนไหนที่ถามเข้ามาเยอะๆนะครับว่าเฮ้ย skill up แบบไหนใช้ยังไงอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาอธิบายในคลิปนี้เลยเนาะ ในส่วนของ skill แรกนะครับเขาก็จะบอกนะครับในส่วนของ skill ที่1นะครับสร้าง damage นะครับskill มาเนาะ 130% ครับพลัง ATK นะครับตรงนี้ก็ cooldown อยู่ประมาณ2.5 วินะครับบอกเลยว่าเร็วจัดนะจำเป็นต้องใช้ไหมผมมองว่ามันจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่าดาบเวทนะต้องการ skill ครับที่ cooldown เร็วๆเนาะเพราะว่าเราเป็นสาย skill เอ็นนั่นเองนะครับ ในส่วนของ skill ที่2นะครับอันนี้ก็เขาก็บอกว่าสร้าง damage นะครับ skill 150% นะครับพลัง ATK นะครับใส่ศัตรูซ้ำเนี่ย3เป้าหมายนะครับที่เขาก็บอกเนาะในส่วนนี้เนาะ cooldown อยู่ประมาณ 0.99 วิครับ ตรงนี้ก็บอกว่าก็ค่อนข้างดีนะครับว่าเพราะว่ามัน cooldown เร็วนะ ในส่วนของดาบเวทเนาะก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูครับ skill ถัดไปนะครับว่าความสามารถมาทำอะไรได้บ้างเนาะ skill นี้ก็คือถ้าเราauto เนาะมันก็จะไม่ทำงานถูกไหมเราต้องกดเป็น manual นะฮะกดเองเนาะเนื้อก็บอกว่าสร้าง damage นะครับ เพิ่มมานะครับ115% นะครับพลัง ATK เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ9เป้าหมายนะครับในการโจมตีเนาะในส่วนของ cooldown ครับอยู่ที่ 0.25 วินะครับอันนี้เป็น ในส่วนของ damage ด้วยนะครับเป็น PVE นะครับสร้าง damage ต่อเนื่องเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือสร้าง damage จำนวนมากนะครับใส่เป้าหมายนะครับได้หลายเป้าหมายอะไรประมาณนั้นก็คือเน้นฟาร์มนั่นเองนะครับแต่ว่า เน้นฆ่าคนได้ไหมก็ต้องบอกว่าก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลายจำนวนหลาย ฮีโร่ขึ้นไปอะไรประมาณนี้เนาะหลายเป้าหมาย ในส่วน skill ถัดมานะครับเขาบอกว่าสร้าง damage นะครับskill นะครับ195%นะครับพลัง ATK นะครับใส่ศัตรู6เขาบอกนะครับว่า 6 ตนเนาะที่อยู่ด้านหน้านะฮะตรงนี้เขาก็บอกว่า6ตนนะแล้วก็ได้ส่วนของ damage ด้วยนะครับอีก 300 แต้มนะครับ cooldown อยู่ประมาณ 1.9 วินาทีนั่นเองนะครับนาทีเกือบ2นาทีนั่นเองเนาะก็อยู่ถือว่าพอรับได้นะครับที่ไม่เกิน 3 นาทีนะฮะทำให้ดาบเวทครับมันจ่าย skill ได้รวดเร็วนะฮะสำหรับ skill ช่องแรกเนาะเรามาดูใน skill นะครับในช่องถัดมานะฮะ skill ที่สำคัญกับดาบเวทมากๆเลยนะฮะทั้ง skill พวกนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของสาย STR นะครับวันนี้เขาจะบอกว่าสร้างนะครับ damage 210%นะครับในส่วนของพลัง ATK นะครับให้กับเป้าหมายเนาะตรงนี้เขาก็จะบอกมานะครับก็คือเน้นลด def นะฮะตรงนี้นะครับ cooldown อยู่ประมาณ 2 วินาทีเนาะประมาณนะฮะ ประมาณ 2.97 วินาทีนะครับก็ไล่ๆประมาณ 3 นาทีนั่นแหละอะไรประมาณนั้นแต่จุดเด่นนะครับเขาคือลด def ศัตรูเนาะ อันนี้นะเขาก็จะบอกนะครับว่าเป็นสาย STR นะครับอัพ3920เนาะอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับการลด def ในส่วนของถัดมาเนาะเขาบอกว่าสร้าง damage นะครับ 170% เนาะพลัง ATK นะครับให้กับเป้าหมายนะครับ3เป้าหมายอะไรประมาณนี้ ก็คือและทำการนะครับลดนะครับmove speed ด้วยนะฮะตรงนี้ก็คือทำให้ slow นะครับเดินช้าลงลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูที่เราตีนั่นเองนะครับตรงนี้ผมมองว่าเป็นการไล่ฆ่านะครับไล่ฆ่าทำให้ ศัตรูเดินหนืดๆนะครับเพื่อที่เราจะทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับดาบเวทนะฮะ เนี่ยแต่ถ้ามองว่าสำคัญมากไหมในจุดนี้ผมอาจจะมองว่าเขาไม่ได้สำคัญมากเนาะสำหรับ skill นี้ มาดูถัดมานะฮะ skill นะครับสำหรับปลดเกราะเหลืองนะฮะตัวนี้เขาจะบอกเลยนะครับว่าสร้าง damage นะครับ 260% นะครับพลัง ATK เนาะให้กับเป้าหมายที่ได้รับนะครับทำการปล่อย damage มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสร้าง damage 270% นะครับบอกเลยว่าเกราะเหลืองนี่แตกนะก็คือเมินการต้านทานด้วยนะฮะ damage skill นะครับ 14% ด้วยนะครับ cooldown ประมาณ 3 นาทีเนาะถ้าอัพขั้นต่อไปก็อยู่ที่ 16% นะครับบอกเลยว่า แรงจัดเลยนะครับ oh my god เลยนะ แล้วก็มาดูในส่วนของ passive ของเราบ้างนะครับ skill No หนึ่งของดาบเวทเลยครับ skill นี้คือเป็น skill main เลยนะทุกคนต้องเปิดใช้ทุกคนต้องมีเนาะก็จะบอกเลยสร้าง damage นะครับการเผาไหม้เนาะอยู่ที่ 48% นะครับ ตรงนี้บอกว่าเยอะนะ 48% นะครับต่อเนื่องกันประมาณ3วินาทีเนาะอันนี้ cooldown ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วฮะ พยายามอัพให้ตันนะ skill นี้นะหากินของดาบเวทเลยนะฮะ โอ้โห my god เลยนะ skill นี้เท่าที่ดูนะคุณผู้ชมแรงจัดเลยนะ ในส่วนของถัดมานะครับเขาก็จะบอกว่าทุกวินาทีที่ ได้รับนะครับ 56% จาก damage นะครับ แล้วก็เพิ่มในความเร็วของattack นะATK นะครับ speed เนาะเพิ่มspeed ของเรานั่นเองเนาะattack speed นะฮะเพิ่มขึ้นมาอยู่60ประมาณ 40 แต้มเนาะคุณผู้ชมเขาจะเพิ่มมาให้เราอีก 40 แต้มก็ถือว่า โอเคอยู่นะสำหรับ passive ตัวนี้เนาะ <coughs> ผมมองว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเนี้ยที่เราบอกว่ามันเป็นสายที่เราอัพเป็นสายผสมเนาะ STR เพื่ออะไรนะครับ เพื่อใช้ skill ที่ ลด def นั่นเองนะครับ ผมใช้ลด def เนาะ ลด def คู่ต่อสู้นะครับ เวลาเราทำ damage นะครับ ก็ลด def ต่อเนื่องประมาณ 2 วินาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็สามารถตีฮีโร่เขาเข้ามากขึ้นนั่นเองนะครับ มาดู skill รีด damage ของเรากันบ้างนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าอัญเชิญนะครับหอกน้ำแข็งนะครับจากพื้นนะครับ เข้ามาทำ damage เนาะ damage อยู่ที่ 320% นะครับATK นะครับใส่ศัตรูนะครับ6เป้าหมายนะประมาณนี้นะ cooldown ประมาณ 3 วินาทีนะครับ โอ้โห my god เนาะเขาจะบอกเนาะว่าไอ้ของเนี่ยไอ้ skill ที่เราใช้ 12% นะครับใส่ศัตรูต่อเนื่องประมาณ3 วินาทีนะครับ cooldown ประมาณ6วินาทีเนาะ ก็ถือว่าพอรับได้นะครับ จริงๆแล้วว่า skill ตัวเนี้ยครับมันเท่ากับcooldown เนาะมันเท่ากับ skill น้ำแข็งนะครับสำหรับการลดmove speed นะฮะ มันเท่ากับไอ้ skill แช่แข็งเลยคุณผู้ชมก็คือ ลด move speed ลงกับการรีด damage เพื่อนๆลองเลือกเอาครับเพื่อนๆจะรีด damage ใส่ศัตรูเลยหรือว่าจะเอา move speed นะฮะตรงนี้ก็เลือกใช้กันได้เนาะปรับใช้กันดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องของ status นะครับเดี๋ยวพยายามขอเข้ามาในอดันก่อนนะเพราะว่ากลัวทำไม่ทันเที่ยงคืนนะครับเพราะว่าไม่สบายด้วยนะครับอาจจะต้องไปเช็ดตัวแล้วก็ทานยานอนแล้วแหละอาจจะไม่ได้ดันจนจบนะฮะ รู้สึกว่าปวดหัวแต่เพื่อนๆขอมาก็ต้องทำให้นะฮะยังไงอย่าลืมกด ไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พี่อาร์มก็รู้สึกเพลียแต่ตอนแรกก็จะไม่ทำนะครับทั้งคอมเมนต์ยูนะครับแล้วก็ในส่วนของเฟซนะครับทักกันมาเข้ารัวๆเลยเนาะถามเกี่ยวกับ status แล้วก็ในเรื่องของ skill ที่ใช้นะครับพี่อาร์มก็ตอบเป็นแชทไปบอกว่า ตอบไม่ทันเลยนะฮะบางครั้งก็ไม่ได้ตอบต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมบางทีแบบผมไม่ไหวจริงๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันต่อเลยนะฮะ status ต่างๆนะครับแล้วก็ passive ของดาบที่ผมมีนะครับในส่วนของ ไวเบเนียมนะฮะ เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะฮะแล้วก็ตอนที่มันติด skill อ่ะ มันบวกค่าของ ความแรง skill อีก 50% นะครับทำให้ความแรง skill เนี่ย ผมแรงมากๆเลยนะครับในส่วนของ passive ตัวเลขด้านหลังเนาะจะมีตัวเลขนะครับด้านหลังของเราด้วยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่ ยังคงวิ่งอยู่เนาะ เดี๋ยวขณะดาบทำงานนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะในส่วนของขณะที่ดาบทำงานนะฮะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาอธิบายก่อนนะครับ STR ที่ผมอัพประมาณนี้เนาะเพื่ออะไรนะฮะ เราจะได้อัตราแม่นยำครับมาอยู่ที่ 62% นะครับแล้วก็ได้อัตรา ATK สำเร็จนะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะฮะตัวนี้ก็จะบอกว่าแม่นยำแล้วก็บวกความแรงของ damage ที่เราจ่ายไปเนาะแล้วก็ในส่วนของ AGI นะครับตัวนี้ผมเอามาเร่ง damage นะฮะเอามารีดเนาะแล้วก็เรียกในส่วนของ def นะครับได้เป็นแสนเลยนะแล้วก็อัตรา def สำเร็จนะครับเพื่อเพิ่มเกราะเนาะความเร็วโจมตีนะครับเพื่อทำ damage ได้ต่อเนื่องและเร็วขึ้นเนาะแล้วก็ยังได้ ATK สำเร็จมาเหมือน ATR เลยนะตัวนี้ก็บอกว่ามันก็จะแรงขึ้นอีกในระดับหนึ่งเนาะ แล้วส่วน VIT เนาะเราเมินนะฮะเราไม่เอานะ ทุกคนน่าจะอยู่แล้วเนาะว่าเราไม่ใช้ VIT อยู่แล้วแหละ เพราะว่าพลังชีวิตเราใช้จากชุดเกราะเนาะ แล้วก็ในส่วนของ INT เนาะเราจะลงหมดเลยครับเมื่ออัพSTR 4,000 ครับแล้วก็เร็ว 2,001 เนาะผมจะลง INT ทั้งหมดนะครับเพื่อทำให้ skill ผมเนี่ยแรงจัดๆเลยนะตัวนี้ความแรง skill ผมอยู่ที่ 139%นะครับขณะที่ดาบทำงานเนาะเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 189 นะครับบอกเลยว่าโคตรแรงเลยนะผมบอกว่าโคตรจะแรงเลยนะคุณผู้ชม ขณะที่มันpassive ดาบทำงานตัวเนี้ยคุณผู้ชมเคยสังเกตว่า มันจะโคตรจะแรงเลยนะ แล้วตอนแรกเราตีจะไม่ติดออฟปิดชีพใช่ไหมตีไม่ติดพวกคิใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยตีติดยากอะไรประมาณเนี้ยแต่พอดาบขึ้นมาเนี่ยโอ้โหออฟต่างๆเนี่ยมันมาเต็มเลยคุณผู้ชม นะ เปอร์เซ็นต์การติดออฟต่างๆเนี่ยมาเต็มเลยครับขณะที่ดาบติดเนี่ยติด passive ตัวดาบเองอะนะพลังแฝงของดาบใช่ไหม ultimate รัวๆเลยฮะ ultimate ไปฮะแล้วก็เพิ่มความแรงมาอยู่ที่100โอ้โห80กว่านะครับบอกเลยว่า oh my god เลยนะฮะแรงจัดเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับว่าผมเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์อะไรเท่าไหร่กันบ้างนะฮะในส่วนนี้เนาะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูได้เลยครับถ้าอัพตามผมก็จะได้เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยมันบวกมาจากค่าชุดเกราะเนาะแล้วก็ในการทำอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เรามีนะครับอาจจะได้ไม่เท่าผมนะหรือผมอาจจะได้ไม่เท่าใครด้วยนะฮะเพราะว่ามันอยู่ที่อุปกรณ์ที่เรามีด้วยนะครับของเปอร์เซ็นต์ของหารของต่างๆที่เราทำมาเนาะรวมถึงเซตต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเนาะลองสังเกตดูนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะถ้าอธิบายให้หมดทุกขั้นตอนทุกแถวนี้อาจจะยาวนะฮะ พอดีผมต้องไป กินยานอนแล้วรู้สึกไม่ไหวคุณผู้ชม ผมมาให้ดูเนาะก็ประมาณนี้นะครับที่ผมมีเนาะ หลักๆ main ๆเลยนะครับผมก็จะต้องเรียกนะครับในส่วนของพลังเนาะเพราะว่าดาบเวทเนี่ยมันไต่หอคอยมันทำ damage ต่างๆนะครับตีไข่ผ่านเวลอะไรประมาณเนี่ย มันทำหลายอย่างกับ damage ของมันเนาะผมก็จะเอาลง INT ครับซะส่วนใหญ่นะครับต้องนำทุกอย่างเลยนะผมนำเลยนะ อันดับที่ 2 ที่ตามมานี่ก็คือเป็นในส่วนของ STR ครับแล้วก็มีเร็ว 2001 นะครับเพื่อเร่ง damage เนาะคนไหนจะเอาเร็ว 2,000 ก็ได้นะไม่ผิดครับ หรือจะอัพเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะจริงๆแล้วก็สามารถปรับปรุงปรับเปลี่ยนกันใช้ได้ประมาณนั้นแหละ ลองแปลงกันดูฮะคนไหนที่อยากทำตามผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ